เหรอทำไมมาอีกแล้วเหรอขนลุกเลยนะเนี่ย
สวยอ่ะ
อุ้ยผมขนลุกเลยอ่ะ
ลุกเลยอ่ะ
อ๋อขึ้นมาอีกแล้วเหรอ
สวยจังอ่ะ
เนี่ย
เออตัวที่สองนะครับผมทุกคนนี่
ตัว
สวยมากเลย
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะเนี่ย
นี่ค่ะ
ขนลุกซู่เลย
เออขนลุกเลยอ่ะ
แล้วชูหัวด้วย
นี่บังเออชู
จ้ะ
นะ
หัวด้วย
มาดูนี่ดูนี่ตีเป็นเลขอะไรแปด
กลัวคนเลย
แปดนะแปดมี
แปดมีไหม
นี่ไงบิด
ใช่ไหม
อุ้ย
มีแปด
ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บิดตัวอยู่นะพี่
เฮ้ย เออบิดตัวเลาะนี่เลย
แปดห้า
อ๋อเป็นธรรมชาติมากเลย
ฮะ
อุ้ยขนลุก
อุ้ย ตัวเดิม
จริงหนูก็เป็นเนี่ย
ตัวเดิมที่อยู่ตรงข้างทางที่ผมเจอช่วง
ตรงไหนอะหนู
เออ
ช่วงกลางเดือนตัวเนี่ยตัวนี้เลยแบบเดียวกันเป๊ะ
สาธุสาธุ
เนี่ยใครที่ดูได้ดูคลิปตอนนั้นนะครับผมนี่
บ่ย่านคนเลย
แปดแล้วแน่นอนนะเนาะแปด
มันตัวเดียวกันกับไอ้ที่ร้อยหน้ามันอ่ะแมันบอก
ไอ้ ยาย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ยายเดี๋ยวเบิ่งเอ้า มันของปลอมหรือมันหยังวะ
ไม่ใช่
เออ
ไปว่าเป็นของปลอมหมดเลย
มัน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 ตัวเดียว
ว่า
ไม่เ
เหมือน
เอ้ามาเบิ่งนี่มันของปลอมหรือของหยังเพิ่นยกคออยู่เนี่ย
ขาเขาเขาจะชอบแบบชูชูคอแบบนี้ดูดูคนด้วยนี่เห็นไหมเนี่ยจะชอบดูคนเขา
อ๋อ
โอ้นั่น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 
จะชอบดูคน
ท่านไม่ทำร้ายใครหรอก
ใช่เขาจะชอบดู
มันไม่ทำร้ายหรอก
เพิ่นบ่เฮ็ดคนน่ะ
แต่ว่าก็อย่าเข้าไปใกล้มากนะครับ
โอ้ลูกหลานมาดู
ป้องกันไว้ก่อน
เออมาดูมาเยี่ยม
เฉยๆจ้าโอ
นี่ขยับแล้วเนี่ย
มาเที่ยวหา
้ย
หันมาขอโชคขอลาภ
อืม เห็นไหมเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยในคลิปก่อน ตัวที่สองมาเลย
คนบ่แลนไปทางใดเนาะ
มีบริวาร
ถ้าบิดไปแล้วนะเมื่อกี้น่าจะนี้เป็นเลขอะไร
โอ้
บริวาร
แปด
ของเรา
เยอะมาก
อยู่อยู่นะ
ของเจ้าคือตัวใหญ่แท้
ไหนคะ
แปดอยู่นะ
แล้วของข่อยบ่เห็นตัวใหญ่อ่ะ
อ๋อ
สามตัวเดียวกัน
ดึงเข้าใกล้ที่ดึงยาย
ขยายที่เราครับ ขยายเขาใกล้ๆที่เราครับ
ขยายให้แม่
ดึงเข้าใกล้ๆดึงดึง
แปด แปดอะไรเนาะหาง แปดแน่นอน
แปด
แปดหก
แปดหกแปดแปดสามแปด
โอ้เป็นยกค่อย
อะไรกัน
เดี๋ยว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 
แล้ว คนว่าแมน
เห็นไหม
แม่นได้ไหม
ขยับสามทีเด้
แปดสามนั่นนะขยับ
อืม
แปด
แปดสาม
คนว่าแมนเพิ่นบอก
ขยับสามที
ผมเดินมาให้ผมขนลุกเลย
แปด
ทุกคนมง
แปดอะไรเนาะงานนี้
แม่จกให้
ยายยายหันมาแปดสาม
แม่จกให้ได้แปดสามสี่
แปดสามแปดสามขยับเออ
อ๋อไข่แปดสามสี่
ใช่ใช่
ยายเขาบอก
มาตามมามาขึ้นมาเบิ้งเพิ่นมาเบิ้งแล้วเพิ่
มีพยักหน้าด้วย
เอามาตื่นคนนะ
นขึ้นมาหาเฮาแล้วนี่
กูที่แรกเพิ่นนั่น
เขาไม่กลัว เขาไม่กลัวคน ผมผมเจอ
ธรรมดาแลนหนีเลยล่ะ
ผมเจอในครั้งที่สองเลย
เนาะ คนเยอะๆอย่างนี้ไปแล้วนะเนี่ย
ตัวเดียวกันนี่แหละครับ
บอกที่แรกขอหนึ่งว่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ของปลอมดีมาขอดอมป้อมยกข้อเอ้า มันของปลอมหรือของหยังละท่าน
เข้าเข้าไปในนั้นอะ ถ่ายรูปแล้วพี่ก็เข้าไปในโฟโต้อะ
บอกว่าคน
เขาก็จะบอกว่าเป็นงูอะไร
อ๋อไปถาม เอ ไอ เออใช่ใช่ Google เอ
ใช่ใช่ใช่
ไอ ก็จะรู้
ใช่
โอ้มันเป็นงูสวย
แต่สวยนะเนาะ
แต่ต้องถ่ายใกล้
อืมสวยดีอ่ะ
เป็นงูสวยไม่กลัวคนเลย
โอ้ของเจ้าตัวใหญ่นะ
เออ
งามขนาดเลย
อยู่เหมือนกับอย่างนี้เลยเออเหมือนนั่นแหละเหมือนเหมือนปลอมอ่ะ
เนาะ อืม แล้ว แล้วมันก็ไม่กลัวเราด้วยเนาะ
เวลาเห็นคนโมแต่
แสดงว่าสร้างขึ้นมาให้เราดู
อย่าเออที่แรกคนบเดข้อขอนึกว่าเอ้ามันของปลอมหรือของหยังวะ
เออเหมือนคล้ายๆพญานาคเหมือนรูปปั้นเออเหมือนรูปปั้นที่เราเข้ามาเมื่อกี้เนี้ย
โยกหัวละ โยกหัวละโยกหัวละโยกหัวให้ละ
บอนึกว่าของปลอมคนลงแบบเนี้ยยกข้อกันเนี่ย
เออ
อืม
เออยายมาเบิ่งนี่มันของปลอมที่ว่าซั่น
ขยายให้แม่ดู ของแม่คือบนขยายคุณมูเจ้า
เมื่อเมื่อกี้ก็ลอยมาตัวหนึ่งเห็นว่าตัวตัวแต่
ต้องซูมครับ
ฮะ
ตัวใหญ่เนาะตัวตัวตัวใหญ่
ต้องซูมครับ
เอาเพชรขยายเอา
มากำลังลอยกลับพอดี
เดี๋ยวหาคนเด้อขี้ยัน
นี่ครับซูมแล้วนะครับเนี่ย
ขึ้นแล้วเหรอ
ตะกี้บ่ใส่สู้ข้อขึ้น
ใช่ครับ
จะแตะไหม
หลายปานนี้เด้ยายเบิ่งนี่ละ
อันนี้มันสาม
คอยขอดลงกันยายยายนึกว่าของปลอม
จุดเก้าเท่าแล้วครับ
เออแมน
เนี่ยนะเห็นบ่มันบ่ชัดคือของมูเจ้าไง
พอคนมาแล้วสู้ข้อขึ้นยายจัง
น่าจะเป็นที่โทรศัพท์ครับ
เราเราผู้ใดเห็น
อ๋อเหรอ
โทรศัพท์พวกผมราคา
ใหญ่นี่เห็น
ยายเนี่ยไล่ง่วงแมว
หกหมื่นนะห้าหมื่น
อ๋อ
มันของปลอมหรือของอีหยังวะ
ใช่
โอ้
มันเลยซูมแบบได้ชัด
ค่ะ
ยายเอิ้นเพิ่นเบิ่งว่าเบิ่งด้วยเป็นของปลอมบ่ว่าซั่น
ยายเห็นพอดีเห็นปะ
ยายง่วงมาพอดี
แต่ถ้าเราไม่สังเกตคือไม่เห็นเลยนะ
แมน
เพราะว่าตัวท่านเล็กมาก
อ่าตัวเล็กตัวเล็ก
บ่ที่แรกยายสิยายก็เลยไวมาพ่อเพิ่นบ่ยงขึ้นเห็นจ้ะ
กองคนไทย
ยายก็บ่ได้ใส่น้ำตาลของปลอม
เขาบอกว่าเป็นงูหลามแอฟริกาครับ
ของเพื่อนมันราคา
อ่าใช่ครับมันราคาแพงครับ
มาบิดมาแล้วบิม
ยังไม่ไปยังไม่ไป
บิดไปแล้วบิดไปแล้ว
อย่าเพิ่งไปให้ลูกหลานดูหน่อย
ปู่ปู่จะบอกว่าวันนี้เราจะได้โชคกลับบ้านโชคได้ลาภกลับบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ไปทางไหนดี
กลับมาเออสาธุสาธุ
เห็นข้อแบบนี้
ที่มานี่ถูกรางวัลกันหมดทุกคนเนาะปู่เนาะ
ตอนนั้นเขาบอกว่าเพิ่นยกข้อให้เบิ่ง
เออโยกข้อ
อย่างนี้โยกด้วยนะ
เออโยกด้วย
อืม
ผมบ่แม่นเสียงกับเข้านี้ชูข้วยอ่ะ
เออเนาะผลท่าปูพยักน้ายพอ
เออจะเรียกกันเด้อกันเถอะ
มาอีกแล้ว
สามรอบแล้วเนี่ยหนูเพิ่งมา
หนู
วันนี้หนูไม่คิดว่าหนูจะได้มา
ช่วยกันตีเลขนะครับทุกคนนะเผื่อได้โชคด้วยกัน
ชวนกันมาไงอยากให้เพื่อนมาหลายทีแล้วเพื่อนไม่ได้มาสักที
แปดอะไรแปดห้า
สามกับห้าก็ตัวเดียวกันนะพี่แปดห้าสามป่ะ
ตัวนี้เป็นห้า
กันนะคะ
แปดห้าสามไปเลยจบจบ
นะขันหาถือข้อให้ขยับหัว
ก็เมนเขาพูดเมื่อกี้ปูพยับหัว
ป้าว่าหันแปดสามมันบอกเพิ่นอยากหนาให้อ่ะ
แปดห้าสามไปเลย
เอาเงินซื้อ
ป้าบอกป้าบอกแปดสามแม่นบอก
ถ้าออกแปดสามงวดหน้าเรามาพบกัน
เรามาพบกันตอนนี้
ใช่
วันที่สองเนาะ
พี่พี่โจ๊กไข่ได้ไหมหันแปดแปดสามสี่อ่าโจ๊กไข่ได้เมื่อกี้
แปดสามสี่พี่คนนี้จับไข่ได้แปดสามสี่
สามสี่นะอย่าลืมขนลุกเนี่ยจับล้วงไข่ได้สามสี่น้องน้องคนท้องนี่
โอเค
ไข่มาได้สามนั่นได้สาม
โอ้ยทุกคน
ไปวัดซ่อนแก้วอีก
ขนลุกเลยสองตัวครับ รอบนี้
ไปวัดซ่อนแก้วเมื่อกี้นี่
อ่า
นี่นี่นี่เพื่อนให้มาเขียนมา
ๆลายเซ็นหรืออะไรเนี่ย
ไม่ แบบว่าเราทำบุญใช่ไหมเขาก็ให้ใบเรามา
อ๋อแล้วก็มีเลขมาด้วย อ๋อ
อ่า
ห้าหนึ่งสอง
อะไรห้าสองนะห้าอะไร
ห้าหนึ่งสองนะฮะ เอฟ ซี ดูกันเองแล้วกัน
ในเมื่อกี้นะ
นะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ไม่เข้าไปดู เอ ไอ มันบอกเฉย
บอกว่าเป็นงูอะไรนะพี่ เป็นงูอะไรนะ
โอ้ยไอ
เป็นงูหลามแอฟริกาไม่ เอ ไอ เขาบอกเฉยแต่ไม่รู้
อ๋อ งูหลามแอฟริกา เมื่อกี้แอร์ก็เดาเหมือนกันครับใช่อันนี้แอร์ก็เดาเหมือนกัน
ไม่ถ้างูเหลือมปากเป็ดมันก็จะตัวเล็กกว่านี้เนาะงูเหลือมปากเป็ดก็เป็นงูให้โชคไง
อ่า
ต้องดูลายสันหลังต้องเอาสันหลังไป
ก็จะตัวเล็กกว่านี้
เป็นงูหลามจับเป็นงูที่ไม่ไม่
เฮาเฮาอยู่ไกลๆเพิ่นยังบ่ไปเลยเพิ่นให้เฮาชมยางคักเลย
คนตั้งหลายคนยังบ่หนีนะ
เนาะเพิ่นบ่ไปอ่ะ
เนี่ยจับเลยก็งูงูตัวเดียวกันเนาะ
ไหนวะ
ดูที่ลายดิพี่ใหญ่
เนี่ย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 
ใช่ใช่ใช่เลย แต่เขาเขาเป็นตัวเล็กแต่นี่ตัวยาวเนี่ยเนี่ยตัวนี้กับตัวเนี้ยเหมือนกันเหมือนท่านอะ
คันว่างูเหลือมก็แม่นเลยเนาะ
อันนั้นงูอะไร
ตกลงก็คือ
เนี่ย
แปด
เนี่ย
ห้าสามเนาะ
หนูจะเอาแปดห้าสามเลย
โอเค
แปดห้าสามจริงหรือเปล่าปู
จริงขยับเลยเลย
จริงเลย
แปดห้าสามขยับเลย
นี่แปด นี่แปด
ขยับแปดเลย
คนลุกเนี่ย
ขนลุกเลย เห็นไหมเนี่ยแปดห้าสามขยับให้เลยอ่ะ
บอกอยู่ว่าแปด
โอ้สวยจังวะ
แต่ก็พันเป็นแปดนะ
เลขแปดกับเลขสามตัวเดียวกันแปดห้าสาม
เลยอ่ะ
แปดหนึ่ง
ก็ไม่รู้จะเลขอะไรหกก็ได้นะ แปดหกสามแปดห้าสาม
บอแปดสวยมาก
ก็ได้เลขเก้าก็ได้ที่พันไปอย่างเงี้ย
หกกับเก้าก็
เป็นได้หลายตัวเลยทีนี้
ยายว่าแปดหาสาม
เอาตัวนี้แหละงวดหน้าใครถูกก็มาเจอกันตรงนี้
วันที่สอง
วันที่สองเจอกันตรงนี้
มาแน่นอนเลยล่ะ
ขนลุกเลย ขนลุกเลยยังไม่หายเลยขนลุกสามรอบเลย
ที่แรกมาใส่ขนลุกเดี๋ยวเบิ่งไปมาขนลุก
แต่สี่สามสี่สามเราก็ได้นะเมื่อกี้ ได้สี่สามเหมือนกัน
นะเพิ่นบ่อยากเพราะว่าย่านี่ว่ามาสั่นถึกว่าสั่นมันบอกอ่ะ เพิ่นบอกถึก
ตัวใหญ่เลยเนี่ย ขยายได้เลยของป้าขยายไม่ได้เลย
โอ้เจ้าต้องเจ้าดึงมาใกล้นะ
ดึงจนมาแล้ว
ดึงบ่ได้
เพิ่นไปบ่ได้
คนละลานคนติดไปมีคนมาไปก็เป็นงู
โหหมอหมอนี่จับได้ขนาดเนี้ย เนี่ยเนี่ยหมอนี่จับได้หลาย
เราก็กลัวนะไม่ใช่ไม่กลัวเราก็เป็นคนกลัว เป็นคนกลัว
ไม่กลัว ไม่กลัวอย่ากลัวปู่ปู่ไม่ให้กลัว เออปู่จะให้โชคไม่ให้กลัว
พูดไปไม่ได้ ไม่ใจแข็ง
ออกมานะออกมานะไปทางนู้นนะ
ไม่แต่ถ้าเป็นงูเหลือมปากเป็ดเขาจะเอาเงิน
ไปแล้วอายกทางให้ท่านไปหน่อย
แล้วไปศาลแล้วเตือนแล้วพ่อ
ให้ไปพักแล้วเหนื่อยแล้วมั้งอยู่นานแล้วเหนื่อยแล้วนะ
สองตัวแล้ววันนี้
โอเค
บ่ตัวหันกันยังพ่อว่าดอกสิ
สองตัวก็แปลว่ามีสองยืนไว้เลยยืนสองเลย
สองเมื่อกี้
เออสองตัวก็ยืนสองเลย
บ่อยบ่หันมันขอดเนาะ
ตอนที่เราเดินอยู่นี่ก็ยังไม่เห็นเนาะตอนที่ตอนที่เราดูงูงูงูตัวแรกอะเนาะยังไม่มาจู่ๆมาโผล่ได้ยังไงเนาะ
ผมก็เดินจากตรงนั้นออกมาตรงนี้
เออผมก็เดินมาเหมือนกันผมเดินมาถ่ายคลิปไง ก็ไม่เห็น เออเดินกลับไปกลับมาอยู่เดินถ่ายคลิปตรงนี้ไม่เห็น อืม
ของปลอมนะไม่อย่างนั้นยกเลย เอิ้นย้ายหนูเบิ่ง
ดีนะเห็นอยู่ไม่ไปเหยียบอะไรอย่างเงี้ยเออดีอยู่ที่เห็นก่อนไม่ได้เหยียบอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าซื้อตัวเดียวกันก็
อยู่ที่ทางด้วยนะอยู่ที่ต้นไม้ด้วยนะ
เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากแชร์ไปนะครับผม ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ต้องแชร์นะครับ ทุกคนนะมีโชคมีโชคด้วยกันครับผมสาธุ ขอบคุณพญาเขกนะครับผมสำหรับสองสองเหมือนเดิม ผมซาบซึ้งมากเลย นะครับท่านรับรู้ทุกอย่าง กับสิ่งที่ผมทำ ที่นี่นะครับผม สาธุ
เก่งๆ